สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักการเกษตร และผู้ที่ปลูกทุเรียนโดยเฉพาะ วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนอยู่ที่หมู่ 5 บ้านคลองพลู ตำบลคลองพลูอำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีครับ เพื่อมาติดตามผลของการทำงานของคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนกระโจซานและผู้ที่มาวันนี้นะครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับนี่เกษตรกรแล้วก็ผู้ที่เป็นที่ปรึกษาเกษตรกรนะครับพร้อมทั้งหญิงเกษตรอยู่ที่นี่แล้วสวัสดีครับนี่ครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ลอยครับ
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกชื่อเล่นก่อน
ครับ
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงให้พี่น้องทั่วประเทศได้รู้หน่อยนะครับ
ครับ ผมชื่อนายละอวรชินาครับ อยู่ตำบลคลองพลู อำเภอเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี
โอ้ครับพี่ลอยครับพี่ลอยมีที่ในการปลูกทุเรียนกี่ไร่ครับเนี่ย
ประมาณ 5-6 ไร่ครับ
เป็นพันธุ์อะไรครับทุเรียนที่ปลูก
หมอนทองครับ
จำนวนสักกี่ต้นครับ5-6 ไร่
ผมปลูกที่มีลูกนี่60 ต้นครับ แต่ปลูกทั้งยังต้นเล็กอีก รวมแล้วก็ประมาณ200 ต้นนะครับ
อายุทุเรียนนี่โดยเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ
4-5 ปีครับ
4-5 ปีนะครับ
ครับ
ปลูกเมื่อปีไหนครับ
ปี59 กรกฎาคมครับ
กรกฎาอ๋อ
อืม
นี่จะพอครบกรกฎาที่จะถึงนี่ก็
ย่างเข้าปีที่ 5 ค่ะปีที่ 5 ค่ะ
จะครบ5 ปีแล้ว
ครับ
แล้วระหว่างนั้นนะครับ5 ปีนะผลผลิตที่ว่า60ต้นใช่ไหมครับ
ครับ
ออกนั่นนะมันออกครั้งแรกเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ออกปีที่แล้วนี่ครับ กรกฎาปีที่แล้วนี่ก็ตัดไปมันแต่มันออกไม่ทุกต้นนะครับ ประมาณสัก20 ต้นเลยมั้งครับได้ตันหนึ่งแล้วมันก็ไม่ดกเท่าไหร่นะ
20 ต้น
ถ้ามันดกทุกต้นมันก็ได้เยอะแหละ
พี่ลอยอ่ะรู้จักคู่หูมหัศจรรย์คู่เนี้ย ได้อย่างไร
ก็ดูในโทรศัพท์นะครับทางเฟซ
ล่ะ
ครับ ก็อยากดูราคาทุเรียนบ้าง ปลูกยังไงก็ทำกันยังไงเงี้ยนะครับก็
อืม
อ๋อ
ดูไป แล้วก็มาเจอคือว่ามันรัดอ่อนแล้วไม่ร่วง คู่หูมหัศจรรย์นี่ครับ
อา
เขาว่ารัดอ่อนแล้วไม่ร่วง
อืม
พอดูปุ๊บแล้วเนี่ย
ใช่ใช่
เราก็เห็น
ครับ
แล้วเราติดต่อกลับไปยังไง
ผมก็เขามีเบอร์โทรไว้ในนั้นนะครับ
อ๋
ผมก็เลยต้องโทรไป
อ๋อ
อ
ถามเขาเจอ
<laughs> เจอผม
นี่ครับ
เอาเหรอฮะ
ครับสาย
ไปเจอพี่กมล
ครับ
ครับ
ค่ะ
วันที่โทรไปนั้นนะ เมื่อปีไหนฮะ
เมื่อปีที่แล้วครับลุงบอกว่าต้นแกไม่ค่อยดีแล้วก็เป็นยอดไม้กวาดก้านธูปทั้งแปลงเลยเพราะว่าดินเป็นดินก้นบ่อเหมือนกับว่า
ดินหิน
อ๋อเป็นหิน
ธาตุอาหารไม่ค่อยมีหรืออะไรประมาณเนี้ยคุยกันระยะหนึ่งแล้วก็ผมอาสาที่จะเข้ามาดู ว่าคู่หูเราจะช่วยอะไรได้บ้าง
อืม
มาดูก็กิ่งก้านสาขาของต้นน่ะมันน้อยใบน้อยมากครับตอนนั้นต้นที่กำลังจะตายของลุงก็มีใช้คู่หูเนี่ยร่วมกับยารายาแมลงแค่เท่านี้เดี๋ยวต้นต้องฟื้น
อืม
ปีแรกไม่ได้คิดจะเอาลูกนะลุงเนาะแค่จะฟื้นต้น
อืม
แต่
อืม
อ๋อ
ปรากฏว่าได้ลูกด้วย
อืม
อืม
ไม่ได้งดน้ำด้วยแล้วไม่ได้ทำสารเลย
เหรอครับ
ครับ ที่ติดลูกได้ตันหนึ่งเนี่ยครับ
อ้าว
คือตอนนั้นก็น่าจะอายุประมาณสัก2 ปีเนาะย่างใช่เปล่าคะ2 ปีกับ3
ยัง
ประมาณ 3
ปี
2 ปี 3 ปี
ปี
ประมาณย่าง
ครับ
คิดยังไงถึงไปเชื่อเขาให้พอเขามา
ก็ต้อง ลองดูแหละครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ชุดหนึ่งใช้ได้1,000 ลิตรฟื้นต้นต้นไม่โทรม
1ชุดใช้น้ำ1,000 ลิตรถูกไหมครับ
ครับ
พ่นทั้งหมด200ต้นเลยเหรอ
คน60 ต้นนี่ก่อนนะครับตอนอันนั้นเพิ่งปลูกครับอันนั้น
60 ต้นก่อน
อา
เพิ่งปลูก
อ๋อนั้นเพิ่งปลูก
เพิ่งปลูก
ครับ
พ่นไปแล้วน่ะ กี่วันถึงรู้ว่า
อืม
มันฟื้นขึ้นมา
ถึงมั่นใจ
อืม
ก็ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งครับ ประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ใบมันดีฮะใบมันใหญ่ยาว
อืม อืม
เขียวเข้ม
อืม
เหรอ
<laughs> ครับ
อืม
อืม
มันก็ใช้ดีแหละครับมันก็เลยใช้ต่อมาเรื่อยๆที่แรกก็ลองมาแค่ชุดเดียวมันพัน
ชุดเดียว
ชุดเดียวมันก็ใช้ได้ตั้ง1,000 ลิตรเพราะเราฉีดได้ตั้งก็มันฉีดทิ้งแค่ 2 ถังเอง
5 ถัง อ่าใช่
อ๋อ
แล้วฮะ
ก็มันใช้ได้
ฉีดแค่น้ำ 400
พอใกล้จะหมดเราก็โทรเอาอีกเขาก็มาส่งให้
อืม
แล้วเราพ่นกี่วันครั้งตอนนั้นอ่ะ
7 วันฮะ7 ถึง 10 วันพอมันมีลูกเราก็พอนี่เข้าปีที่2เราก็ใช้เต็มที่แล้ว
อืม
อืม
เพราะปีแรกมันก็ยังมีลูกแล้วนะถึงไม่มีทุกต้นแต่มันก็มีแล้วนะมันอายุมันก็ยังไม่ได้นะแต่ว่ามันมีลูกมีดอกให้
อา แสดงว่าเขามีได้ใช่ไหม
ก็เลย
ครับ
ก็มีได้
อา
แล้วรัดใบอ่อนด้วยเนาะ
ก็เลย
รัดใบอ่อนก็ยังมันยังไม่ร่วงนะ
อา อืม
มันก็เลย ใช่ต่อ
เลยของ
รัดอ่อนนี่ลูกร่วงนะแต่คนไม่นานเลยลูกร่วงหมดเหลือน้อย
การทำสวนทุเรียน อืม
ครับปีนี้ก็รัดยังไงลุงรัดไม่หยุดใช่ไหม
มันก็มาเรื่อยๆนะยังมีเลยบางต้นยังเห็นรัดอ่อนอยู่เลยเนี่ย
<chuckles> นี่ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ ใช่ๆอา
อืม
แก่ไปมันก็รัดมาเรื่อย
แต่คือตอนนี้ก็คือนาทีนี้ก็คือไม่ร่วงแล้วเพราะลูกคือเกือบตัดแล้วใช่ไหมคะกำลังจะตัด
ไม่ร่วงแล้วลูกใหญ่ ใช่
โอ้โหนี่ข้างหลังผมนี่แทบเมื่อกี้ไม่ได้เหลียวมาดูก่อนนะครับ
แล้ว ใช่ค่ะ อืม
พอมาดูนี่มันออกกับทุกกิ่งเลยเนี่ย
<laughs>
ปกติอายุ4-5ปีนี่เป็นในอดีตคือเขาไม่เอาลูกขนาดนี้เนาะ
ไว้ไม่เกิน20 ลูกหรือ 15 ลูก
ใช่
15 ลูก
ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้
40กว่าลูกค่ะ 41
4 ปี
40 เมื่อ
ใช่ค่ะ
นับแล้วครับเมื่อสักครู่ 40 กว่าลูก
อันนี้ย่างเข้าปีที่ 5
<laughs> นี่นะ
ทำไมถึงมาเยอะขนาดนี้
เพราะลงเขาต้องการแค่2 โลถึง6 โล
อืม
อ๋อ
ถ้าเราเอาไว้น้อยลูกมันจะใหญ่กว่านี้นะมันก็จะเป็น
<chuckles> นี่ทาง
อ๋อ
จัมโบ้
นี้บอกว่าถ้าเอาไว้น้อยมันจะเป็นไอ้เข้
ผมบอกว่าต้องเอาไว้เยอะถ้าเอาไว้น้อยอ่ะมันจะเป็นเข้เป็นโบ้หมดเลย
อา
ปีเนี้ยที่มันติดเนี่ย
อ
<laughs>
กี่ต้น
อกกี่ต้นเออติด
ปีนี้เกือบทุกต้นนะครับ
มันไม่ติดแค่2ต้นเอง
2 ต้น
ต้นที่กำลัง
อ๋อไม่ถึง
ที่ติด
ฟื้น
ไอ้60ต้นนะ
ค่ะ
ครับ
ไม่ติดแค่2ต้น
แล้วก็รุ่นหลังก็ยังมีแค่นี้อีกนะเนี่ย
อา
อ้าว
ยังมีตามมาอีกครับ
มันมาเอาข้างหลัง
มีหลานมีลูกมาตามมาอีก
อือๆ
ใช่
มีหลานมาอีก
ใช่
ๆอา
เดี๋ยวก็มีเหลนอีกนะ
ใช่
ค่ะ
ถ้ามันสมบูรณ์มากอ่ะถูกไหมครับ
อืม
ใช่
ปีที่แล้วก่อนที่จะเจอ
ปีที่แล้วที่ได้เท่าไรนะได้1ตัน
1 ตัน
อาแล้วเราใช่ค่ะ
20 ต้น ตอนนั้นใช้เคมีอะไรมาก่อนล่วงหน้า
ผมก็ใช้เคมีทั่วไปนี่แหละครับ
อืม
ปุ๋ยสูตรตามท้องตลาด
ตามท้องตลาดเนาะ
ตอนนั้นใช้ต้นทุนเท่าไหร่
สูตรเสมอหลายหมื่นอยู่นะครับ
อืม
อืม
ประมาณ 40,000
40,000
อืม
มันก็ซื้อบางทีก็ซื้อแม่ปุ๋ยมาผสมเองนะสูตร18
อ๋อ
46 0แล้วก็
ค่ะ อืม
46 0 0 0 0 60
ก็
ใช่
คือใช้เยอะ
โอ้โหใช้ท
หลายตัว
เออใช้เยอะ
ุกเรียกว่าสูตร
หลายตัว
อา
หลากหลายมากเนาะ
แล้วก็เอามาผสม
ค่ะ
มารวมกันผสมกัน
กันให้เอามารวม
อ๋อ
ให้เป็นสูตรเสมอนะ
อาๆ
อืม
อ๋อ
16 16 17 17
อา
อ่า
มันอย่างนั้น
อืม
หลังจากปีที่เจอคู่หูแล้วเนี่ยเจอ พี่กมลเนี่ยเราลดลงมาทั้งหมดเนี่ยที่ใช้เนี่ย
อา อา
ก็มันก็ใช้แต่ยาฆ่าแมลงเท่านั้นนะครับ
ใช้ก็น้อย
อืม
ก็ตัวนี้
ด้วย อ่า
กับคู่หูถ้าก็ดูเดินดูแล้วก็ อยู่กับสวนแล้วก็ต้องเดินดูเกือบทุกวันนะ
ใช่
อ๋อ
ตื่นเช้ามาไม่ได้ไปไหนก็เดิน
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างแมลงเนี่ย
ดูใบ
เมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ของเรากับตอนเนี้ย แมลงมันหายไปไหมคะ หรือว่ามันน้อยลงหรือว่ายังคะ?
มันก็ น้อยลงครับน้อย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 
น้อยลงเนาะ
อ๋อ
ไม่มีมันก็ไม่เคยเจอเท่าไหร่นะ
อืม
นอกจากหน้าลมจริงๆมันจะมีพวกไรแดงแล้วก็
อ่า
อาๆมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเนาะสภาพอากาศด้วย
ซื้อยามาผสม สภาพอากาศ
ตามจัง
ปีนี้ผมสั่งไป2
เออ
หนแล้วมั้ง
ใช่ปีนี้สั่งไว้แค่สองหนเองครับ
อา
2 หนเอง
แปลว่าเมื่อก่อน 40,000 นั่นน่ะวุ่นวายกับการจัดสรรสูตรมากเลย
เออ ใช่ๆ
ใช่ใช่
เพื่อให้ลงตัวกับสิ่งที่เราต้องการ
<laughs> เออ
ครับ
ปัจจุบันนี้ไม่ต้องจัดสรรอะไรเลย
อือฮึ
ถึงลังยังอ่ะไม่ถึงลังเลยอ่ะ
ยัง
เอามากสุดแล้วจะให้ลัง
ยังไม่ถึงลังครับ
ไม่ถึง
หนึ่งก็ได้ ยกให้ลังหนึ่ง
ให้ลังหนึ่งอ่ะ
เต็มที่กำลังหนึ่ง
ลังหนึ่ง
ลังหนึ่งต่อปีพี่ลอยนี่ไม่ใช่คนธรรมดา
อืม
เป็นผู้ที่เล่นโซเชียล
ค่ะ
จนถือว่านี่ถือว่าเป็นการเรานึกว่าออกว่าเราเล่นแล้วมันเจอของจริงเนี่ย
อืม
อืม
เราเคยดูอันอื่นมาก่อนไหม ลูกเคยเปิดให้ดูอันอื่นไหม
มัน ก็ดูไปเรื่อยแล้วครับก็
อืม
อันมันมาโดนอันนี้ก็ซื้อ
มาโดนรัดใบอ่อนเนี่ยเนาะ
ใช่เพราะว่ารัดใบอ่อนแล้วลูกมันก็ไม่ร่วงไงนะ
อืม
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 ลูกถ้าขนาดนี้ถ้ารัดใบอ่อนโดยมากมันจะ
มันจะ
ไม่เหลือ
ร่วง
ร่วง
อาใช่ มันเป็นปัญหามายาวนานแล้วเนาะอายาวนานแล้ว
นานเพราะพอทีว่า
นี่
ค่ะ
แก่ไม่ตกนะหายาก
ใช่ค่ะใช่
ไม่ตก
ดูปีนี้แต่ปีนี้ก็ลงในเฟซกันร่วงกันเยอะน
ค่ะ
อ่า
ะใช่ร่วง
อ๋อ แต่
ลูก
ของ
ที่นี่
ขนาดนี้แต่รัดอ่อน
ที่นี่เป็นไงบ้างครับ
ปีที่นี่ไม่เคยร่วงนะครับ
อืม
ถึงร่วงก็ร่วงน้อยเพราะเราไว้เยอะ
เออก็ยังได้แต่งตั้งหลายรอบนะลุง
นั่นน่ะ
ใ
<laughs> งั้น
เนาะ
ช่
งั้นจริงๆแล้วคือของไว้เยอะนะร่วงแล้วยังเหลือเยอะใช่ไหม
ยังแต่งตั้งหลายรอบ
ยังเหลือเยอะเพราะเราไว้เยอะไง
<chuckles>
ต้น
เนี่ยเดินดูสวยมากค่ะอาจารย์แล้วก็ทรงสวยมากเป็นทรงนี่คือแบบพูเต็มๆด้วยค่ะ
เอาจริงๆคือมันไม่มีใคร กล้าตั้งแต่แรกอ่ะก็กล้ากล้ากลัวๆ
อืม อืม
ส่วนข้างๆบอกอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะลุงเนาะ
อืมๆ
เอาพี่สุรคามาบอกด้วยเหรอครับ
แต่ลุงหนักแน่น
<laughs>
ลุงยังหนักแน่นเพราะว่าด้วยผลงานที่เรา ยังให้ข้อมูลเรื่อยๆยังมีผลงานออกมาเรื่อยๆของบริษัทเองก็ออกมาเรื่อยๆว่ามันยืนยันอย่างนี้จริงๆแกก็เลยกล้าที่จะใช้ต่อเนื่องใช้ต่อเนื่องแบบมั่นใจอ่ะไม่ใช้อย่างอื่นเลยปุ๋ยทางดินก็นิดหน่อยเอง
อา ค่ะ อืม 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 อืม
ครับ
อืม
ยาแมลงก็ลดลงได้เยอะยารา บางทีก็ไม่ฉีด
ใช่
อืมๆ
ถ้าใครยังไม่ใช้ก็ต้องลองใช้ดูครับเพราะ เราก็พูดไม่เป็นนะ <laughs> ไม่เก่ง <laughs> ต้องลองดูด้วยตัวเองนะครับถึงจะรู้ว่าดีหรือไม่ดีต้นไม้เท่านั้นแหละที่ยืนยันได้
เออ
ว่าดีหรือไม่ดี
อืม
แต่ว่าเรานี่มั่นใจแล้ว
มั่นใจแล้ว
เอาไว้เต็มที่เลยโดย
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ก็ไม่ต้องเชื่อเราก็ได้ค่ะแต่ว่าท่านก็ต้องลองใช้ดู เราผลิต คู่หูขึ้นมาเนี่ยค่ะเราผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยเกษตรกรลดต้นทุนจริงๆค่ะเพราะว่าปัจจัยหลักแล้วก็คือต้นทุนถ้าวันนี้เราสามารถลดต้นทุนได้ ไม่ว่าจะเกิดภาวะอะไรก็ตามยังไงเราก็ยังได้อยู่ดีเวอร์แพนจะช่วยเติมเต็มให้กับต้นไม้ของท่านค่ะ
ที่ปรึกษาเกษตรกรครับบอกพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศหน่อยเถอะครับ
ครับก็ผลิตภัณฑ์นี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่น่าเชื่อแต่อย่างที่บอกครับ ไม่มีอะไรที่การันตีได้โดยเฉพาะผมก็การันตีไม่ได้ต้นไม้ของคุณเท่านั้นครับที่จะการันตีได้ คุณไปเห็นสวนคนอื่นก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีครับ ต้องลองใช้เองครับแล้วก็ วิเคราะห์พิจารณาว่า มันเกิดได้เพราะอะไรครับเพราะต้นไม้ ได้อะไรเขาแสดงอาการอย่างนั้นเขาไม่โกหกครับ
ท่านที่เคารพครับเมื่อเรามีปัจจัยสำคัญอย่างนี้แล้วเนี่ยคู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนคาร์ซานแล้วเนี่ยความสม่ำเสมอเท่านั้นความประณีตความละเอียดอ่อน ท่านให้อย่างต่อเนื่อง และเมื่อความต่อเนื่องนั้นทำให้เขาแข็งแรงตลอดเวลาโรคภัยไข้เจ็บเขาไม่มี และท่านจะได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยทรงคุณภาพและที่สำคัญผลผลิตของท่านจะเป็นที่ต้องการของตลาดและโอกาสนั้นความร่ำรวยมาสู่ท่านแน่นอนอันนี้ก็ขอให้พี่น้องเกษตรกรได้จำตรงนี้ไว้นะครับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศครับโดยเฉพาะผู้ปลูกทุเรียน และนี่คือผลของการมาพิสูจน์ด้วยตนเองผลของการใช้โลกโซเชียลและก็มีความกล้าที่จะนำโลกโซเชียลที่ตัวเองรู้นั้นและสอบถามจนแน่ใจ แล้วเขาใช้แล้วครับเกิดประโยชน์อย่างจริงจังวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนะครับและก็หญิงเกษตรพร้อมด้วยที่ปรึกษาเกษตรกรนะครับและพี่ลอยเจ้าของสวนแห่งนี้ก็ต้องขออนุญาตลาท่านไปก่อนโอกาสหน้าผมจะไปตรวจสอบไปดูแลและไปพัฒนา การเกษตรร่วมกันกับคู่หูมหัศจรรย์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
เวอร์แพน
ใช้
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ใช้รวย
เย้